เดี๋ยวนะกูเข้าเกมมาแล้วมันเชียอะไรเนี่ย แล้วทำไมตัวกูมันเป็นร่องหนแบบเนี้ย
ทำไมมันเดินแบบไม่ smooth เลยวะเหี้ยกระโดดก็ไม่ได้เครื่องอ่ะ
ว่าหนึ่งนะ
ไม่คือมันปลอมเป็นบอทไง มันเป็นบอท แต่เนี่ยมันเป็นอะไรแบบนี้คือบ้าเลยวะมาแต่ quest สีแดง
นึกว่ากูเล่น Free Fire อยู่ไอ้เหี้ยแม่งเดินแบบนี้
เล่น Free Fire quest นี้อะไรวะอ๋อโอเค มึงไปวิ่งถ้าเนียนๆเดินไปไม่ได้กู
อ๋อเกมกูเข้าใจการเล่นของเกมปัญญาอ่อนนี่ละ
เออมึงต้องแกล้งเป็นบอทโง่ๆทำภารกิจโง่ๆไป
แล้วถ้าเกิดยิงผิดอ่ะ
ก็โดนปิดตา12วิแหละตามที่เขากำหนดอะ โอ้ดีท็อป
สวัสดี
เกมไม่ <laughs> ทำไมเกมกระตุกจังวะไอ้เหี้ย
ฉัน เฮ้ยเหี้ย
ลดกราฟิกนะ
ทำเป็นโป้ เฮ้ย
โอไฮโอ
ท็อปอย่าวิ่งนะ ท็อปอย่าวิ่งนะ
ไม่วิ่ง เราไม่วิ่งอยู่แล้ว
เออโปจำไว้ภารกิจ คือภารกิจที่
มันมีอะไรให้กดบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงปืนกับวิ่งแค่นั้นแหละ มั้ง ใครเป็นเฮียแล้วเอ้ย
เออ เสียงอะไร
โปยิงใครวะ
อ้าว
ไอ้เฮียโปไอ้โปยิงใครวะไอ้โป
กูกำลังทดสอบปุ่มอยู่ไอ้เหี้ยว่าปุ่มเหี้ยว่ากูกด shift เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเลย
เอ๊ะท็อปอย่าวิ่งดิไม่มันน่าสงสัยหรือเปล่า
เราไม่ได้วิ่ง
ใครวะอ้าวไอ้โป
กูกำลังทดสอบปุ่มอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยอะไร
เราไม่ได้วิ่งดิมเราไม่ได้วิ่ง
จริงเหรอ
ใช่เราไม่ได้วิ่ง
แล้วเมื่อกี้คือเฮียอะไรวะ
ไม่รู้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 อะไรทั้งนั้น
เออความเจนเราไม่ได้เป็นฆาตกรเราเป็นพวกเดียวกัน ทำไมเสียงประตูเริ่มเป็นงี้ไปอ่ะ ไอ้โบ เฮ้ยสวัสดีโบสวัสดีโบ มีหลังมือ
อุ้ย อ้าว
ชนะ
อ้าว
หรือเปล่าอ๋อพวกกูแพ้ภารกิจไม่ทัน
กูยิงใครวะ
Hider victory
Hider พวกกูแหละ Hider คือพวกเราท็อป ยา Hider
อ้าวกูยิงผิดสองคนกูแพ้เลยเหรอ
ใช่มึงห้ามยิ้มมั่วไม่งั้นมึงต้องคิดดีๆเว้ย ไอ้โป้งจำไว้ภารกิจแสดงคือภารกิจที่ผู้เล่นทำได้เท่านั้น
กูไม่เคยเจอนวัตกรรมในการกดชิปเพื่อถือปืน
งั้นเวลาที่โป้ไม่อยู่กูจะทำภารกิจสีแดง เชียร์โปอยู่โปอยู่โปอยู่ไม่เหี้ย
โอ้ต้องเปิดกราฟิกเลยเอ้ยไอ้เหี้ยพอเปิดแล้วแม่งกระตุกสัส
เออโปคนที่วิ่งได้คือ player นะจำไว้ ไปไหนวะ
เออ
วงไปไหนวะ
หมายความว่าไงอ่ะดิมที่วิ่งได้มีแค่ player
บอทวิ่งไม่ได้นะครับ
NPC อ่ะ
บอทมันเง่าเกินไป เออ บอทมันเง่าเกินไป
เออโป้มึงรู้เปล่าว่าไอ้ภารกิจแดงอ่ะบอทมันทำได้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยหลอก
ไม่รู้ไม่รู้เหี้ยเลย
ไอ้
บอทมันทำภารกิจแดงได้นะเว้ย
เหี้ย
อะไรมาตู้ตามไปตีไว้ไอ้เหี้ย
อ๋อก็บอทมันทำภารกิจ้ไง
กูไม่รู
บอทมันทำภารกิจโป้
กูไม่รู้อะไรทั้งนั้น บอท
กระโดดไม่ได้วะเครื่องไว้
มึงต้องเป็นบอทให้เดียที่สุดเว้ยแต่ภารกิจนี่คืออะไรวะ ไม่เสียงประตูเลือดนั่งขาดวะ วายวายวาย
เราเนียนมากเลยดิม
ไอ้โป้ย
เราเดินอย่างกับเป็น NPC
ไอ้โป้ ไอ้เหี้ยมึงเห็นนะเว้ยเฮ้ยกูไม่อยู่แล้ว เชี่ยมันยิงใครวะขวา
เราคือ NPC ดิม
ใช่เราคือ VR NPC
We are Japanese
เนี่ย
Goblin
โป้ยิงเฮียโป้ยิงคน กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วโป้มันปิดตาอยู่กูทำภารกิจแป๊บ เหลืออะไรบ้างวะ
ไอ้เฮียแล้วกูมาวิ่งเชี่ยอะไรด้านหน้ามันเนี่ย
ไม่ใช่ภารกิจนี้
ของเราเหลือแค่อันเดียวแล้วกำลังไปทำ
ไอ้เหี้ยภารกิจไหนวะ
We are Japanese Goblin
วิ่งแป๊บ ไอ้โป้โอ้ยอะไรกับโป้ไอ้เหี้ย ไอ้โป้งง
ดิมภารกิจเราเสร็จแล้ว
เย่เหลืออะไรเนี่ยเอ๊ะ Hider victory โอเค
ภารกิจเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยโป้ มาเดี๋ยวกูเล่นเป็นฆาตกร
<gasps> You are hunter. I am the hunter.
ว้าว ว้าวเขาเป็น hunter
หืม
นั่นไงนะ แล้วไหนพ่ออะ
โอเคกลับมาละ
ว้าว เย่ อุ้ยเชี่ย
ตามนั้น
ไอ้ดิมฆ่ากู
ก็เยี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ท็อปฆ่ากูไม่ไม่ไม่โทษโทษโทษ
<laughs>
ไม่
ดิม
กู
พอดี
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
พอดีแค้นจาก
เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วนะ
พอดีแค้นจากก่อนหน้านี้
อืม
スペルカード
ไอ้เชี่ยแล้วกูแหลก
現世。
ไอ้เหี้ยทุกอย่างไม่หยุดนิ่งไปหมดเลยกูเดินอยู่ในโลกที่เวลาหยุดนิ่ง
ザ・ワールド。
ดิมอย่าลืมคติตอนเราเล่น Murder สิ
เจอใครกูยิงหมด นี่อยู่ใกล้ๆกูด้วย
ทำไมกูเล่นแล้วกูเครียดวะไอ้เหี้ย
มันไม่เครียดขนาดนั้นนะโป้
กูเล่นแล้วกูเครียดวะไอ้เหี้ย
คือมึงคิดง่ายๆเลยตัวเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ทำภารกิจอะมึงยิงทิ้งเลย
ก็ได้เมื่อกี้เห็นมีตัวหนึ่งทำภารกิจอยู่ต่อหน้าตายกูเลยยิงแม่งเลย
โอ้ย
โดยเฉพาะไอ้ภารกิจแดงอะมึงจ้องไว้เลย
ไม่รู้ เออไอ้คนดีมึงเนี่ย
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยดิแม่งยืนดักภารกิจ
ไม่มีใครรู้หรอก อ่า แล้วกูเห็นสองภารกิจด้วยใครทำกูยิงหมดแล้วเฮ้ย เขาทำไม
เรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยหมดมันทำเหี้ยตรงนี้ เนี่ย โอ้ยแย่แล้ว โอ้ย แย่แล้วกูไปแคมป์กูไปแคมป์ไปด่วนเลยเหี้ยเลยเปิด
เออโป้ทำภารกิจแดงยังอะ
ทำเลยทำเลยกูแคมป์อะ ไม่ทำ ไม่ทำ ทำเลย
แล้วดิมรู้หรือเปล่าว่าภารกิจแดงมันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วอะ
เฮ้ยเป็นไงวะ กูเข้ามาแล้วแม่งเห็นเสร็จเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Imposter
ไม่ได้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ก็จะบอกไว้ให้ว่าไอตอนที่ดิมวิ่งออกไปอันนั้นแหละคือตอนที่เราทำ
เฮ้ย
เออโป้อย่าลืมไปแคมป์อย่าลืมไปแคมป์ภารกิจแดงไอตรงเสานะเว้ยเพราะว่าไม่ชอบมีตรงภารกิจแดงตรงเสาซะส่วนใหญ่
เออ
ห้องรับ
และกูก็ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งว่ามึงพลาดละไอสัตว์
กูยังไม่เข้าใจกติกาเกมเลยสัตว์
เรื่องภารกิจแดง เดี๋ยวจะไป
อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ
ไอ้ดิมยิงคนบริสุทธิ์ไอ้เหี้ย ทำงี้ได้ไงวะปล่อยแม่งเลย
โอ้ยใกล้ตัวกูยิงหมดอะ ทำเลยตรวจสอบอยู่
รู้อะไรหรือเปล่าดิม
กำลังคัดแยก
3 2 1 ปุ่ม
เลย ไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่นี่ไอ้เดินมาหน้ากูเลย
นั่นแหละ
เอาไม่ใช่ภารกิจ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
มองควรเลยสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอเบอร์วิน
กูสะดุ้งเลยเวน
กล้ามาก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 ไอ้เหี้ยกล้ามาก กล้ามาก ไม่ไหน ไม่ไหน
กูอยู่ในโลกที่เวลาหยุดนิ่งอีกแล้ว
ปังเหี้ยเดี๋ยวลอยตัด
โอ้
กล้ามาก กล้า กล้า
ตอนนั้นสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไรอ่ะ
เวรักเวรักเว
กูทำภารกิจแดงตอนนั้นเราตาย
ไอ้เหี้ยอุกอาจสัตว์
กล้ามากไอ้เหี้ยกล้ามาก
อุกอาจสัตว์เลย
ทำเห็นมึงว
นี้
ไม่เป็นไรโป้กูเป็นความหวังของมึงอยู่กูยังไม่เคยโดนยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เนี่ย
กูยังไม่เคยโดนยิงแม้แต่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นก็กูเป็นความหวัง
ไอ้บอททำไมถึงยืนตรงเนี้ย
แ
เชียร์กล้ามากไอ้เหี้ย
ล้วคำถามคือ
ไอ้ตัวกดน้ำตอนแรกมากู
คำถามก็คือดิมจะรู้ไหมว่านี่คือภารกิจสุดท้าย
ใช่ อย่างน้อยก็ได้ยิงโป้รอบเนี้ย
<laughs> ได้ยิงคนแล้ว
ขนาดกูยังไม่เคยยิงคนบริสุทธิ์เลย ยิงกูยิงคนชั่ว
แน่ใจ
คนชั่วที่มองหน้ากู
อืม เอ้ยทำได้ไหม
ตายซะ
อุ้ย เนี่ย มันยังมีตรงนี้อันหนึ่ง เฮ้ย
เชี่ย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 ไอ้เหี้ยกดวิ่งไม่ติด
วิ่งต่อหน้าต่อตากู
วิ่งไม่ติด
ประกาศมาก เขาวิ่ง <laughs> วิ่งมาหาเลยเหรอเขา
ไม่คือตอนแรกบอกว่าเราไม่ได้มองจอแล้วบอกว่าเราก็บอกว่ากดเดินไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วมือไปโดนปุ่มวิ่งแล้วพอเรากดหยุดวิ่งปุ๊บเราเห็นดิมอยู่ด้านหน้า
เฮ้ย เรียบร้อย กูว่าจะเห็นท็อปยิงมั่วกูวิ่งมาทำเลยเหี้ยโอ้
กูเดินมาปุ๊บไม่เห็นเราแม่งเดินอื่นเลย
รู้ได้ไง
แฮก
อ๋อมันชี้ภารกิจได้ด้วย อ๋อไอ้เหี้ยมันชี้ภารกิจได้มันต้องทำอันไหน
ไม่รู้นะไอ้เหี้ยยิงมั่วเลยแล้วกัน
โอ้ยโป้ อ่าฮะ
Nanomachine Sons เนี่ย ดิมหลอกกู
กิจไปด้วย ซึ่งแม่งเยอะชิบหาย
จำจุดอย่างเดียวอะ
อ๋อ
อ่ะเอาค้างอ้าว disconnect
อ้าวท็อปหลุด อยากเห็นคนเปิด ulti ไอ้เนี่ยของ อะไรวะตัวใน Overwatch อ่ะ
ตัวไหนอะ
ได้
อ๋อ Reaper Reaper Reaper
ได้ กูยิงแม่งมั่วไปเลยเหี้ยกูไม่สนอ่ะยิงหมดไม่สนใคร
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูสะดุ้งเลยเวน
ไอ้พวกมึงเลิกยิงมัน คติเหี้ยวะน่ะ
คติที่กูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเข้ามาเลย
เอาง่ายๆก็คือไอ้โป้มันใช้คติตอนเล่น Murder อะเจอใครยิงหมดอะ มันใช้คตินั้นแหละ
มันก็เหมือนกันไม่ใช่ครับ
<laughs>
มันได้
ไอ้เหี้ยโป้
มันอ่านมากมันกินเสร็จตอน ตากูเลยเรียกยิงแม่ง เฮ้ย พอดี
ไอ้เหี้ยแม่งหมดหวังแล้วอะคือมันเหลือภารกิจอันนี้อะ จากสิ้นหวัง
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งติดอ่ะมันวิ่งติดอ่ะ
ไม่ทำ
ดิมอยู่ที่สูงนะโป้กูบอกก่อนดิมอยู่ที่สูง
ภารกิจ
ดิมกำลังไปธนาคารดิมกำลังไปธนาคาร
โอเค บอกได้ไม่มีปัญหา
ตอนนี้ดิมกำลังเดินไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ใครกล้าทำ ใครทำภารกิจเสร็จแล้วตากูยิงหมดมันจะปิ้งขึ้นมาบอกติดแค่นี้แหละ นี่คือโคตรง่ายเลย
ดิมอยู่ที่ sheriff ดิมอยู่ที่ sheriff ดิมกำลังไปตรงเกมดิมกำลังไปตรงเกมดิมกลับไปที่ธนาคารละ
โอเค
spoil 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 จุด spoil จุดไอ้เหี้ย Enemy spotted
โดนผีไล่ ยังโดนผีไล่ไล่
<laughs> Enemy spotted
ไอ้ละ โดนผีไล่
ดิมอยู่หลังธนาคารดิมอยู่หลังธนาคาร ดิมเดินกลับไปด้านหน้าแล้วดิมเดินกลับไปด้านหน้าแล้ว
โดนผีไล่ไล่ตามไอ้เหี้ย ไอ้โดนผีไล่ไล่ตาม
Enemy spotted ดิมขึ้นที่สูงดิมขึ้นที่สูงป่ะ
ไอ้เหี้ยกูหนีก่อนดู
แม่งอย่างขันเลยไอ้สัส
ดิมอยู่ที่สูงดิมกำลังเดินกลับไปธนาคาร
ไอ้เหี้ย
Enemy spotted ดิมอยู่หลังไอ้ดิมเดินมาหน้าธนาคารป่ะหน้าธนาคาร
หนีกับกู ไม่รู้จะอะไรตอนนี้ ในเหลือง อังกฤษนี่แหละ
น่ะดิมอยู่หน้า sheriff ดิมกำลังเดินไปข้างๆดิมกำลังเดินกลับไป
โอเค
ดิมกำลังกลับไปเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรตาม
อาฆาตแค้น อาฆาตแค้น
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้มันก็วิ่งต่อหน้าต่อตามันเกลียดแหละ
วิญญาณอาฆาต ว่ายคำหนึ่งโป
ไปครับคำโตโต
หรือเปล่าเนี่ย
Coming soon ไอ้สัส
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงและโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีตาเกาหลังคือตัวตนแล้วกูบอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว